เอา ขอบคุณมากครับ ผมลืมไปผมมีเหยื่อตัวใหม่อยู่เอาตัวใหม่ไป ผมว่ามันน่าจะมีตัวครับแต่ว่า สภาพหมายมันยัง เพิ่งผ่านการลอกไปเจรไนไปได้ไม่นาน ก็มีตัวนี้หว่า <laughs> เจรไน เมนเหลืองพอไหม อืม เมนเหลืองแรงฤทธิ์ครับผม นี่ครับ ตอนนี้สีเหลืองจะเป็นสีเด็ดของผมแล้วครับ สีไม้ตายเลย ก็ข้างทางครับผม พอดีขับมาแล้วก็เจอ สภาพหมายที่มัน กำลังลอกกันแบบนี้ครับ ไม่อยู่อ่ะ เดี๋ยวก็ตีเลย ดิ้นไปดิ้นมา นี่ครับผม พอดีหมายน้ำมันน้อยแล้วก็ เพิ่งลอกไปได้สดๆร้อนๆน่าจะวันสองวันนี่แหละน่าจะให้เดาน่าจะเมื่อวานเนี่ยครับเพราะว่าพื้น น้ำมันยังเปียกๆอยู่เลยครับจากการคาดเดานะไม่รู้ว่ามีคนตกไปยังเนี่ยครับ ตีแป๊บเดียวครับผมฝั่งนี้ว่าจะตีอยู่แล้วแต่ว่าน้ำมันขุ่นนะครับก็เนี่ยครับ ถ้าน้ำมันขุ่นมี มันมีตัวมันก็กัดนะครับแต่ว่าการเทคนิคการตีอะแต่ละคนไม่เหมือนกันไง ลอง ปรับสไตล์ให้แบบหลากหลายนะครับกอช้ากอไวกอสั่นๆแบบ เล่นลูกเล่นหน่อยครับ กัดครับแต่ว่ากัดยากหน่อยลองดูอันนี้ก็ไม่ยางแคะครับผม เดี๋ยวตีฝั่งนู้นกันฝั่งนู้นน้ำยังน้ำน้อยยังใสๆอยู่ ก็ยังมีตัวกัดครับ ฝั่งนี้ เดี๋ยวผม หมายหมายมันเป็นหมายดิบๆมาก่อนแล้วก็ลอกเนี่ย ก็มีตัวครับผม เดี๋ยวผมฝากด้วยครับ ฝากด้วยครับผมเม่นยางแคะ สีเหลืองครับผม นี่ครับ ของมันต้องมีครับผม สุดยอด ยะมาอีกแล้ว แม่ เม่นเหลืองนะครับ บอกเลย ทีเด็ด จะมีสักกี่ตัวก็ไม่รู้หมายนี้ อย่างเงี้ยปลามันอยู่ตรงเนี้ยตรงนี้น้ำมันจะลึกๆแต่ว่า พื้นที่มันก็นี่ครับ มันตีไม่ได้อย่างดังใจเนาะ อ้าว ฝั่งนี้มันไม่มีตัวเหรอ ปัดโถ เฮ้ยไล่ไล่ไล่ตัวเล็กคือกันเลย เล็กคือเก่า ขัดได้ขัดดีขัดใจจริงๆเลย งามยาเนี่ย เฮ้ยไม่รู้จักนะบอลละเห่านะบอลเนี่ยอุ๊ย กัดอีกแล้วกัดอีกแล้ว ปัดโท ปัดโท ไม่รู้จักเม่นแคะหรอ อึ๊บ ตัวที่สอง ก็เห็นผลที่ใช้เป็น GoPro เพราะว่าตอนนี้ลมมันแรงนะครับ GoPro มันไม่ค่อยดูดลมเท่าไหร่ถ้าเป็นกล้องตั้งพื้นนะครับ เสียงลมมันเข้าแรงมากเลย อุ้ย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  มาอีกแล้วครับผมสีเหลืองครับผมนี่ครับ เหลืองแดงวันนี้สลับเลยครับ เหลืองแดงเขียวไม่มีครับเขียวไม่ได้พกมา เหยื่อที่เด็ด เป็นยางแคะ เป็นเหยื่อที่ ใช้ง่ายได้ตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าวัดเป็นอ่ะ ก็กัดรู้จังหวะรู้ ก่อนจะวัดทุกครั้งนะครับผมแนะนำมือใหม่เลย คือปล่อยสายหย่อนท้องช้างนะครับ แล้วก็วัดกะให้มันตึงนะครับ ใครที่ใช้เบรกคันอ่อนๆนะครับ ปิดเบรกเลยครับ แนะนำตีปลาช่อนนะ ปิดเบรกไปเลย ปิดแบบเบรกตึงเลยครับ ตึงสุดๆเลย เพราะว่าการวัดปลาครับบางทีเบรกอ่อนครับ คันอ่อนด้วยหนักกว่าเดิมนะครับ มันจะวัดปลาไม่เข้า ถ้าคันแข็งก็เบรกตึงเลยครับ วัดติดดีมาก แล้วก็โอกาสที่ปลามันจะดิ้นหลุดนะครับ น้อย ถ้าเราวัดไม่เข้ามันจะติดพวกเหยื่อนะครับ เหยื่อในป่าก็ บางทีกอมาก็สะบัดสะบัดหลุดก็นะครับ เป็นปัจจัยแรกเลยที่ทำให้ปลาหลุดครับ วัดไม่เข้า นี่ครับเหยื่อครับ เม่นยางแคะครับผม นี่ครับการันตีเลย สับเป็นติด สะกิดเป็นโดน เม่นยางแคะ ค่ายน้าบอล ค่ายบัลลัวครับผม ก็ขอบคุณคนที่ติดตามแล้วก็ ขอบคุณทุกเม้นต์แล้วกัน ทุกเม้นต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ และทุกการดูครับผม ก็ไม่มีอะไรให้นะครับ ก็ฝาก support ด้วย โอเคครับผมเม่นยางแคะกับหมายข้างทางครับ สีเหลืองครับผม แรงฤทธิ์ ลองดูครับผม ใช้งานง่าย แล้วก็มีเหยื่อเนี้ยมีวางขายทั่วประเทศนะครับ ลองหาซื้อดูครับผม แล้วคุณจะติดใจ สุดยอด อุ้ย น้ำซ้ายละ กิ่งมะขามนะ
นี่กล้องร่วงอ่ะ
เอ้า
ได้ยังไง
ขอบคุณมากครับ
เออ
ลืมครับ ไม่ได้ลืม
เออ ขอเหยื่อตวงดิ
ได้ได้ โอ้โห ขี่เลยมาได้ไงวะเนี่ย
เออ มันอยู่กลางถนนน่ะ
เหรอ
เออ มันร่วงนะ
อ๋อล่วงเหรอ เออผมปักผมว่าผมปักไว้เนาะ โอ้ นั่นเลย ตัวร้อยบาทไหนครับ
กล้อง
อ๋อตัวหลายพันอยู่ครับ
นั่น
หลายพันอยู่ครับ
ไม่คุ้มกับไม่ได้ปลา
ตกสองคนไหมเนี่ย สองคนไหมครับ เอาเม่นไปลองครับ
ครับครับ
วัดวัดติดง่าย
ครับของครับ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ โอ้โห
จบเลยเนี่ยถ้าเป็นที่อื่นหายแล้วนะเนี่ย
โอ้ ขอบคุณครับผมงานเข้า ผมปักกล้องที่รถไว้ลำล่วงตอนไหนก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้นะครับ โอ้ฝาก็หาย กล้องก็ร่วงแตกนะครับโอ้อะไรเนี่ย แต่ยังใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวประกอบกัน โอ้ดีมากเลยที่ พี่เขาขี่รถมาให้นะครับโอ้ ร่วงเฉยเลยร่วงตอนไหนอุ้ย เอ้า อืม อือ เอ๋ย อือหือ โอ้โหกล้องร่วงนะครับ เกือบร่วงตั้งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ว่าผมก็ไม่รู้หรอก ผมมาปักไว้ตรง ยังงงอยู่ร่วงได้ไงผมน่ะผมก็เอาปักไว้แต่ว่าสงสัยจะปักไม่ตรงครับถ้าจะปักอย่างนี้ป่ะไม่รู้ ปกติผมจะปักเอาอย่างเงี้ยครับแล้วขับรถแล้วก็ เมื่อกี้ก็ตีมาด้วยแหละ พอดี ร่วงอาจจะร่วงครับเพราะตรงเนี้ยตรงเนี้ยหลุดหมดเลยผมเพิ่งประกอบเสร็จแล้วเมื่อกี้นะครับ ก็ยังถ่ายได้เหมือนเดิมนะครับ ลงเลนแตกไหมเนี่ยโอ้โห ก็ พี่เขาขับเอามาให้นะครับ โอ้โห ไม่งั้นล่ะ ซื้อใหม่อีก เกือบหมื่น กล้องอะไม่ค่อยเสียดายแล้ว เสียดายตรงนี้ครับที่เสียดายไอ้ตรงเนี้ยชุดเนี้ยกล้องก็เสียดายอยู่ก็เสียดายหมดแหละ แต่ว่ากล้องผมก็มีสำรองอยู่แต่ว่าถ้ามันหายไปก็ ร่วงไปก็โอ้โห พูดไม่ออกเลย หาเอ้ยครั้งแรกเลยเนี่ยที่ขับรถแล้วกล้องมันร่วง ร่วงแบบ ร่วงแบบผมไม่รู้เรื่องเลยอะ เป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย ก็ว่าเสียบแล้วนะแล้วก็ขับตีมาเรื่อย ดีนะพี่ของวันนั้นเขาขับเอามาให้อ่ะ โอ้โห อึ้งเลย <laughs> เขาขอเหยื่อแค่คนละก็ตัวเดียวครับผมให้ไปคนละตัวครับโอ้งั้นละงานเข้านะครับ ขี่หาวุ่นวาย อืมลงตัวไหนครับมันเนี่ย โอ้ โอเคครับผมก็ ขอบคุณนี่ครับ คนที่แบบดีๆครับโอ้โหดีมากเลย งั้นงั้นแล้วก็วุ่นวายนะครับ เดือดร้อนอีก ก็น้ำใจดีมากเลยก็ผมถ่ายคลิปว่าผมยังไม่รู้ว่าผมถ่ายเขาอยู่นะเมื่อกี้นะก็ กำลังตีปลาตรงนี้นะครับแล้วเขาก็เอากล้องมาให้นะ กล้อง power bank ครับ แค่คิดว่าแตกเขามาหลุดไปเฉยครับผมประกอบใส่มาแล้ว เข้าเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าฝาตรงนี้มันหายครับ ฝาตรงนี้หายไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมมีสำรองอยู่สามสี่อันนะครับเพราะว่ากล้องเนี่ยผมมีหลายตัวมันมีตัวที่มันพังไงเอามาใส่ได้อยู่ แต่ว่าเอ้ย เป็นไปได้นะครับ สุดๆเลย น่าจะ น่าจะหมายตรงนั้นแหละเห็นเขานั่งกันอยู่หลายคนผมก็ไม่ได้ดูนะผมก็ขับออกมาเลย สงสัย <laughs> เขาจะเห็นโอเคครับผม ขอบคุณมากครับผมถ้าพี่เขาดูคลิปนี้นะโอ้โห เกือบไปแล้ว รวมๆน่าจะเป็นหมื่นนะครับ โอเคครับผม รอดไปเดี๋ยวผมจะเอาเหยื่อตัวใหม่ไปให้เขานะครับ ลืมไปว่าผมมีเหยื่อตัวใหม่อยู่ คือที่ให้ไปครับมันเป็นเหยื่อตัวเก่าตัวเก่าไงครับ คนที่เจอเจอกล้องผมน่าจะอยู่ทางบ้านตรงนี้ครับเดี๋ยวไปฝากเขาไปก็ได้ หลังไหนก็ไม่รู้หลังเนี้ยมั้ง พี่ ไอ้ของอะไรวะ พี่ครับ วันนั้นผมลืมไปผมมีเหยื่อตัวใหม่อยู่เอาตัวใหม่ไป
อ่าครับครับ ขอบคุณครับ ครับขอบคุณมากครับผม
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้แย่เลย
ครับ